สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับดาวพระเสาร์พักองศา ในช่วงวันที่ 6 มิถุนายน ถึงวันที่ 10 ตุลาคมของปี 2565 นี้นะคะ เป็นเวลาประมาณ 4 เดือนค่ะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีกรกฎกันบ้างนะคะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กัน เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีกรกฎกันสักนิดนึงก่อนค่ะ ราศีกรกฎนั้นถือเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะคะ มีดาวพระจันทร์เป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีกรกฎนั้น มีความอ่อนโยน อ่อนหวาน จิตใจดีมีเมตตาสูง เรียบร้อยละมุนละไม สดใสร่าเริง หน้าเด็ก ผิวพรรณผ่องใส มักเป็นพวกที่แก่ช้านะคะ ใจอ่อนขี้สงสาร มีจินตนาการที่ดี รักสวยรักงาม สะอาดสะอ้าน ช่างเอาอกเอาใจ ใส่ใจรายละเอียดของบุคคลที่อยู่รอบตัวดี มีความรักความผูกพันกับครอบครัวสูง รักองค์กร รักที่ทำงาน มีความโอนอ่อนผ่อนปรนสูงค่ะ และยังมีความสามารถในการปรับตัวดีอีกด้วยนะคะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ประมาณ 4 เดือนต่อจากนี้ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน จนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี้ ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศาในเรือนราศีมังกร ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยอิทธิพลของดาวพักองศานั้น หมายถึงพลังงานของดวงดาว จะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ หรือหมายถึงการเดินถอยหลังค่ะ หากต้องการฝืนกำลังของดวงดาวให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ก็ต้องใช้กำลังบังคับขู่เข็น ซึ่งก็จะไม่เป็นผลดีนะคะ และในระยะที่ดวงดาวพักองศา เราควรปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือการชะลอตัว การรอคอย การพักผ่อน การย้อนกลับ การใคร่ครวญไตร่ตรอง การทำซ้ำ การตอกย้ำความคิด การเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรัง และการกลับคืนสู่ถิ่นฐานค่ะ โดยนิยามในทางโหราศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า โทษทุกข์ให้ทายเสา เมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศานะคะ จึงมีแนวโน้มทำให้โจรผู้ร้ายชุกชุมขึ้น รวมไปจนถึงเกิดการเสียหายกับชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนได้โดยง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนั้น ดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะ ซึ่งเรือนปัตตนินั้นก็หมายถึงคนรัก คู่ครอง การสมรส คู่สัญญา คู่ธุรกิจ คู่ค้า หุ้นส่วน การร่วมลงทุน คู่คดีความ ฝ่ายตรงข้าม รวมไปจนถึงศัตรูที่เปิดเผยเป็นต้นค่ะ และเมื่อดาวพระเสาร์เดินจรพักองศานะคะ ก็อาจจะส่งผลให้เรื่องราวดังกล่าวนี้มีปัญหาได้ค่ะ เช่น คนรักคู่ครองของท่าน มีอารมณ์แปรปรวนไปจากเดิม จากที่เคยเป็นคนน่ารัก ก็กลับกลายเป็นคนหงุดหงิดงี่เง่าเจ้าอารมณ์ หาเรื่องทะเลาะบ้างนะคะ และสำหรับบางท่านอาจจะหมายถึงคนรักปันใจให้ผู้อื่น หรืออาจจะมีมือที่สามเข้ามารบกวนค่ะ และบางท่านอาจหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนรักคู่ครองนะคะ และบางท่านนะคะ อาจเป็นปัญหาจากคู่ค้า หรือคนคุ้นเคยที่เคยช่วยเหลือกันมาก่อน ก็กลับกลายไปเป็นศัตรูค่ะ ส่วนบางท่านที่มีคดีความอยู่นะคะ แทนที่จะจบในช่วงนี้ ก็กลับกลายเป็นยืดเยื้อออกไปเป็นต้นค่ะ ดังนั้นในช่วง 4 เดือนนี้นะคะสำหรับท่านที่มีคนรักคู่ครอง อาจจะต้องให้ความสำคัญเพิ่มเติมกับพวกเขาสักหน่อยค่ะ หากเขาหงุดหงิดงี่เง่าเจ้าอารมณ์ขึ้นมา ท่านก็ควรจะให้อภัยแล้วก็เป็นฝ่ายเงียบซะเองนะคะ และหากพวกเขาเกิดป่วยไข้ขึ้นมา ก็ให้เอาใจใส่ดูแลเพิ่มเติมสักหน่อยค่ะ หากเขาปันใจหรือว่าเกิดภาวะมือที่3ขึ้นนะคะ ก็ต้องพูดคุยหาข้อตกลงกันเป็นต้นค่ะ อีกทั้งเมื่อดาวใหญ่อย่างดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศาในตำแหน่งที่เล็งดวงชะตานะคะ ซึ่งถือเป็นจุดให้โทษของชาวราศีกรกฎค่ะ ดังนั้นในช่วง 4 เดือนถัดจากนี้นะคะ หากท่านจะทำสิ่งใด ท่านควรมีความรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการเสนอผลงาน หรือว่าเสนอโครงการใดๆในช่วงดังกล่าวนี้นะคะ ท่านควรจะชะลอเอาไว้ก่อนค่ะ อีกทั้งผู้ที่ต้องการลงทุน และต้องใช้เงินในการลงทุนจำนวนมากนะคะ รวมถึงการขยับขยายกิจการ ท่านควรจะคิดไตร่ตรองให้รอบคอบค่ะ โดยครูโหรท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อดาวใหญ่ๆพักองศา ท่านควรงดริเริ่มโครงการใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะ และหากมีสิ่งใดที่ค้างค้างในช่วงที่ผ่านมานะคะ ท่านสามารถนำมาทำสานต่อได้ในช่วงนี้ค่ะ เพื่อทำให้สำเร็จขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น หากท่านมีสินค้าค้างสต็อก ในช่วงนี้ก็ให้ท่านนำสินค้าออกมาขายเพื่อสร้างกระแสเงินสดให้กับกิจการได้เลยค่ะ หรือสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะกลับไปยังถิ่นฐานเดิมดีหรือไม่ ในช่วงนี้ละค่ะ ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ ส่วนท่านที่ได้เลิกร้างห่างไกลจากคนรักไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้หากท่านอยากคืนดี ช่วงนี้ถือว่าง้อแล้วหวังผลได้เลยละค่ะ และจะมีข้อดีเป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านที่มีดาวพระเสาร์พักองศาในพื้นดวงกำเนิดค่ะ ซึ่งท่านจะทราบได้จากการผูกดวงนะคะ โดยท่านสามารถเข้าไปผูกดวงได้เองฟรีที่เว็บไซต์พยากรณ์ .com ค่ะ โดยอาจารย์กบจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านเข้าไปกดที่สามเหลี่ยมเล็กๆใต้คลิปแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยค่ะ โดยให้เลือกวิธีการผูกดวงแบบสุริยญาตินะคะ แล้วให้ท่านดูในบรรทัดที่บอกรายละเอียดของดาวพระเสาร์ค่ะ หากมีตัวอักษรย่อพอพานปรากฏอยู่ แสดงว่าท่านมีดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดพักองศานั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะกลายเป็นเรื่องดีสำหรับท่านนะคะ โดยในช่วงวันที่ 6 มิถุนายนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี้ เป็นเวลาประมาณ 4 เดือนค่ะ ว่าสิ่งที่ท่านปรารถนานั้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสำเร็จในเรื่องของกิจกรรมการงานสำเร็จในเรื่องการเงิน หรือว่าสำหรับบางท่านที่ปรารถนาในเรื่องของการซื้อการขาย เรื่องที่ดิน รถยนต์ รวมไปจนถึงเรื่องอื่นๆที่ปรารถนานะคะ ก็มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จค่ะ โดยการทำนายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงของแต่ละบุคคลนั้นก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดนะคะ ว่าดาวพระเสาร์ที่เดินโคจรพักองศา ในช่วงวันที่ 6 มิถุนายนถึงวันที่ 10 ตุลาคมของปี 2565 นี้ จะให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใดนะคะ ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านค่ะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างค่ะ หลวงปู่ร่าท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับมากจนเกินไปค่ะ และในช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะ บุญก็จะเป็นตัวอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการทำบุญนั้น ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนานะคะ ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยละค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติม ในช่วง 4 เดือนถัดจากนี้นะคะ ที่ดาวพระเสาร์พักองศา ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ในปีใดก็ตาม ที่ดาวพระเสาร์เดินจรเสียกับดวงชะตา ไม่ว่าจะพักองศา หรือว่าเดินจรเป็นกาลกินีตามหลักทักษา หรือเดินจรในเรือนให้โทษกับดวงชะตานะคะ ก็จะนิยมทำบุญแก้เคล็ดดาวพระเสาร์ค่ะ ด้วยการทำบุญเกี่ยวกับศพนะคะ เช่นทำบุญเกี่ยวกับเมรุเผาศพ ผ้าห่อศพ โลงศพ หรือว่าทำบุญกับศพไร้ญาติค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ขอให้ท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง มีผีสางปกป้อง ให้ท่านรอดพ้นจากโพยภัย และจะหยิบจับทำอะไร ก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายนั่นเองค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎนั้นโชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆแบบนี้เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ